ลบล้างธรรมวินัย ความไม่รู้ไม่เข้าใจพระธรรมวินัย ทำให้มีการทำลายพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่น การรับและยินดีในเงินและทองของภิกษุ และการมีสำนักปฏิบัติธรรม ดังนั้นจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะศึกษาพระธรรมวินัยให้เข้าใจ และเผยแพร่ความถูกต้องตามพระธรรมวินัย เพื่อดำรงพระศาสนาที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อไป จากการสนทนาตติยอนาคตสูตรที่มสพ สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก็คงจะมีอีกมากนะคะที่แต่ละคนประสบเพราะว่าคงเป็นอย่างนี้เหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าวัดไหน
ท่านอาจารย์คะเขาจะกำหนดเลยค่ะว่าคืนนี้ต้องค่าไฟเท่าไหร่นะสองชั่วโมงหรือว่าสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีใบออกมาทั้งหมดเลยคืนนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่
แต่ต้องมีพิเศษใช่ไหมคะคือต้องถวายเงินพระ
ใช่ค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับ
ค่ะ รวมไปเป็นค่าใช้จ่ายหรือไม่รวม
ใช้จ่ายต่างหากที่ต้องให้วัดอยู่แล้วแต่ว่าที่ทำบุญนี้มันคือต่างหาก
แล้วก็น้อยไป
ค่ะเขาบอกน้อยไป
ค่ะพระอาจารย์ตรงตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไหมคะ
ตรงครับท่านอาจารย์ครับนี่แหละครับคือภัย
สวัสดีค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ คุณพรวดีพอได้ฟังที่พระพูดอย่างนั้นนะครับ
อาจารย์จะ
รู้สึกอย่างไรครับที่พระ ขอเงินเพิ่ม
ไม่ใช่ที่พูดนี่ไม่ใช่พระโดยตรงนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับก็ต้องเนื่องกับพระภิกษุใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าพระภิกษุจะรับเองหรือว่าให้ผู้อื่นรับผิดเหมือนกัน
รู้แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยค่ะเพราะว่าญาติญาติเขาก็ต้องจัดการให้ไงคะ
เพิ่มให้หรือเปล่าคะ
พอแล้วแค่นี้ไม่ต้องเพิ่ม
หรือว่าไม่ควรจะมีเลยด้วยซ้ำไปไม่ใช่เลยคะ
ค่ะ
ตรงไหมคะกับพระสูตรนี่ก็เป็นตัวอย่างแต่เห็นว่าความจริงเนี่ยค่ะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม
อ่า ค่ะ
สำนักปฏิบัติถ้าไม่มีการศึกษาใช่ไหมคะหรือมีแล้วก็ยังมีสำนักปฏิบัติหมายความว่าอะไร ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนื่องจากไม่เข้าใจความลึกซึ้งของพระธรรม ไม่เห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งความลึกซึ้งของธรรมะเนี่ยจะไม่เปิดเผยเลยเพราะนานแสนนานมาแล้วในสังสารวัฏก็ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา มีใครคิดจะออกจากความเป็นเราบ้าง ไม่รู้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะว่าขณะนั้นนะคะเป็นความเห็นผิด ซึ่งสะสมมานานมากและไม่มีทางที่จะพ้นไปได้เลยถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจถูกตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการเคารพในการฟังพระธรรมนะคะว่าลึกซึ้งก็เผินๆบางคนก็กล่าวว่าไม่ต้องศึกษาธรรมะ เสียเวลาศึกษาธรรมะต้องปฏิบัตินี่หมายความว่าอะไรคะ ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
ไม่เห็นคุณด้วยแล้วปฏิบัติเพื่ออะไร มีสำนักปฏิบัติเนี่ยทำอะไรเพื่ออะไร ไม่ใช่ความรู้ความถูกต้องเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะใครก็ตามที่ได้ฟังแล้วเป็นผู้ตรง ไตร่ตรองเพื่อประโยชน์ เมื่อมีความเห็นถูกแล้วนะคะคิดถึงคนอื่นที่เขาเห็นผิดบ้างไหม ที่ถ้ามีโอกาสที่จะเกื้อกูลให้เขาได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดในชีวิตที่เกิดมาแล้วก็สะสมความเป็นเรามาตลอดในสังสารวัฏ แล้วก็คนอื่นก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสได้เข้าใจพระธรรม เห็นคุณอย่างยิ่งและทำทุกอย่างในชีวิตซึ่งไม่มีอะไรจะมีประโยชน์ยิ่งกว่านี้เลย ให้คนอื่นเนี่ยได้มีความเข้าใจพระธรรมด้วย
ท่านอาจารย์ครับข้อความที่ปรากฏในพระสูตรนี้นะครับทุกประการเลยครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงถึงภัยที่เกิดขึ้นนะครับทุกข้อเลยครับจะมีคำว่าการลบล้างธรรมะกับการลบล้างวินัยนะครับท่านอาจารย์ครับที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยครับก็พอที่จะเห็นนะครับในเรื่องของการไปสำนักปฏิบัติเนี่ยก็คือไม่ตรงตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือลบล้างพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการไปสำนักปฏิบัตินี้ก็ชัดเจนและตัวอย่างที่คุณพรวดีได้ยกมาครับที่ มีตัวแทนของพระมาขอเงินเพิ่ม จากคฤหัสถ์นี่ครับก็แสดงถึงความเป็นไปของพระภิกษุที่ไม่ประพฤติตามพระวินัย ไม่ได้อบรม ไม่ได้ศึกษาไม่ได้น้อมประพฤติตามพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยครับก็เป็นสิ่งที่น่าจะได้คิดพิจารณาเป็นอย่างยิ่งถึงภัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสทุกข้อเลยครับจะมีคำว่าการลบล้างธรรมะการลบล้างวินัยครับท่านอาจารย์ครับก็แสดงถึงเลยว่าเป็นโทษเป็นภัยเป็นอันตรายอย่างยิ่งของการที่ไม่ได้เข้าใจในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านอาจารย์ครับ
นี่คือเบื้องหน้า เพียงเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงต้องยิ่งกว่านี้มากเพราะฉะนั้นถ้าพุทธบริษัทหรือชาวพุทธเนี่ยนะคะไม่เป็นผู้ที่ตรง ที่จะมีความเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระมหากรุณาที่พระองค์ทรงแสดงธรรมทุกคำที่ทุกคนกำลังได้ฟัง ต้องไม่ลืมนะคะ มีความเข้าใจเพราะใคร ถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ได้ ในสังสารวัฏเพราะไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่จะเกิดเมื่อไหร่เกิดเป็นอะไรมีโอกาสจะได้ฟังอีกไหมแต่ละชาติก็ไม่นานนะคะสั้นมากแต่ถึงแม้จะยาวนานสักเท่าไหร่ก็ไม่มีคำที่เรามีโอกาสจะได้ฟังอีกถ้าคำนั้นอันตรธาน เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้ความเข้าใจที่ถูกต้องนี่นะคะไม่หมดไป มีอะไรที่จะต้องศึกษาด้วยความเข้าใจอย่างถูกต้องจริงๆมั่นคงจริงๆนะคะไม่ลืมคำว่าพระธรรมลึกซึ้ง แล้วก็จะไปเป็นพระโสดาบันเร็วๆแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นแล้วก็มีใบมอบให้ด้วย ได้เป็นอาจารย์วิปัสสนาแล้วได้สอนแล้วอย่างนั้นอย่างนี้หมายความว่าอะไรคะกำลังทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ทำไปแล้ว มีโอกาสที่ได้ฟัง มีโอกาสที่จะเห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อไหร่นะคะก็จะไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นอีก เพราะเหตุว่าเป็นการทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราเพียงไม่ศึกษาด้วยความเคารพนะคะ เข้าใจผิดนิดหนึ่งก็เป็นมูลเหตุที่จะให้มีการเข้าใจผิดเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นต้องตรงจริงๆค่ะ